ฟลัชชิ่งเครื่องยนต์สะอาดขึ้นจริงหรือเป็นแค่ความรู้สึก 20 ปีไม่เคยฟลัชเออว่ะอันนี้ออกจริงว่ะ ทดสอบแบบเจาะลึกแบบไหนปังแบบไหนพังหาคำตอบได้ในคลิปนี้ พบกันอีกแล้วกับสยามกูรูผมครับหัวข้อวันนี้คือเรื่องของฟลัชชิ่งน้ำมันเครื่องผมคิดว่าเป็น topic ที่คนถกเถียงกันมานานนะว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ยควรจะฟลัชชิ่งไหมสำหรับคนที่ยังไม่รู้ฟลัชชิ่งคืออะไรฟลัชชิ่งก็คือน้ำมันเป็นใสๆอ่ะถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกปั๊บใส่น้ำมันฟลัชชิ่งลงไปก่อนเพื่อจะล้างคราบน้ำมันเก่าๆออกทั้งหมดถ่ายทิ้งอีกรอบนึงแล้วค่อยใส่น้ำมันเครื่องใหม่ลงไปสำหรับการทดสอบของสยามกูรูวันนี้จะแบ่งเป็น3หัวข้อใหญ่ๆก็คือ1คือการหล่อลื่นของน้ำมันฟลัชชิ่ง2คือความสะอาดความสามารถในการชะล้าง3คือสีของน้ำมันเครื่องที่ถ่ายหลังจากฟลัชชิ่งแล้วมันเริ่มที่หัวข้อที่1กันเลยการหล่อลื่นอันนี้คือ Ford Ranger เขาระบุเลยว่าน้ำมันเครื่องจะต้องใช้เบอร์30นะครับผมซึ่งผมเคยสอนไปแล้วว่าการเติมน้ำมันเครื่องคุณสามารถเติมเบอร์ที่มันสูงขึ้นได้แต่คุณไม่สามารถเติมน้ำมันเครื่องที่ต่ำกว่าเบอร์30ได้เพราะว่าเบอร์ที่หนืดมันเป็นตัวบ่งชี้ว่าชั้นฟิล์มของน้ำมันเครื่องมันจะหนาหรือมันจะบางมันเริ่มที่น้ำยาฟลัชชิ่งผมคิดว่าในเมืองไทยไม่มีใครเคยพูดเรื่องนี้มาก่อนว่าจริงๆค่าความหนืดของน้ำยาฟลัชชิ่งมันคือเท่าไหร่เมื่อคุณรู้ผมบอกเลยว่าคุณจะตกใจว่าคุณใส่ไปได้ยังไงมาดูกันการทดลองก็คือเราเทน้ำมันเครื่องเบอร์30 อยู่ใน1หลอดถูกไหมนนท์
ครับ ถูกครับ
อีกหลอดหนึ่งคือใส่น้ำยาฟลัชชิ่งลงไป
ครับ
แล้วปล่อยลูกแก้วพร้อมกันลงมาฟึบอันไหนที่ลงเร็วกว่าแสดงว่า
มันหนืดน้อยกว่าครับผม
ถูกต้อง
ครับ
เดี๋ยวเทก่อนเลยนนท์มาเทมา ต่อไปก็จะเท
เป็น น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องนะผมครับน้ำมันเครื่องใช้เบอร์30นะครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำมันเครื่องมันฟองขึ้นมาแป๊บนึงนะผมครับโอเคนะ ก่อนที่จะไปกันต่อลองความหนืดของลูกแก้วผมครับเราขอลองค่า pH ก่อนดีกว่านนท์หลายคนมีความสงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยน้ำยาฟลัชชิ่งพวกนี้แม่งมีกรดปะวะเข้าไปกัดเครื่องนู่นนี่นั่นอ่ะ
ครับ
ลองดูพี่อยากรู้เหมือนกันไม่เคยรู้เหมือนกันนะอ่ะนนท์ลองชิมฝั่งนู้น ถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์น้อยกว่า7ก็คือเป็น
กรด
กรดมากกว่า7ขึ้นไปตรงนี้เป็นด่างอันนี้ของพี่คือฟลัชชิ่งนะของนนท์คือน้ำมันเครื่องถูกปะ
น้ำมันเครื่องครับผม
โอเคเดี๋ยวเราลองเทียบนะผมครับของพี่อยู่ประมาณเบอร์6อ่ะนนท์ถูกปะ
ครับ
พี่เบอร์6 6ก็คือเป็นกรดนิดหน่อยไม่เยอะนะผมครับ7 7คือตรงกลางนะของนนท์นะ
5 ถึง 6ครับ จะอ่อนกว่า
เนี่ยใกล้เคียงกันเนี่ยสีเหมือนกันเลยสรุปก็คือค่าความเป็นกรดอยู่ประมาณ6ก็ถือว่าเป็นกรดนิดเดียวนิดเดียวจริงๆน้อยมากอยากรู้ไหมว่าน้ำเปล่าที่เราอาบน้ำกันอ่ะมันเป็นกรดหรือเป็นด่างอ่ะดูดิ อ่ะดูกันน้ำเปล่า7ว่ะนนท์ นี่ไง7อันนี้พี่จะใส่การ์ดไปก่อนนะแล้วผมจะดึงการ์ดออกพร้อมกันนะโอเคเอาลูกแก้วใส่ลงไปลูกเหล็กอ่ะเรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดลูกไหนไหลลงเร็วกว่าแสดงว่า
หนืดน้อยกว่าครับผม
หนืดน้อยกว่าพร้อมกัน one two three go เป็นไง โอ้โห ต่างกันเยอะไหมนนท์
มหาศาลพี่
เยอะนะ คือความหนืดแม่งต่างกันขนาดนี้ส่วนตัวของผมอะถ้าเกิดว่าความหนืดมันต่ำกว่าค่าที่โรงงานกำหนดมาผมไม่กล้าเติมลงไปในเครื่องผมหมดแล้วนะเพราะความสึกหรอแม่งเกิดแน่ๆอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวส่วนคุณจะเชื่อไม่เชื่อเรื่องนี้ก็แล้วแต่คุณดังนั้นหน้าที่หลักของการ
ครับ
flushing ก็คือจะไปเอาเขม่าออกล้างคราบวานิชออกเพื่อให้น้ำมันเครื่องเข้าไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆเพื่อลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ถูกไหมแล้วการสึกหรอเครื่องยนต์ขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของน้ำมันเครื่องและเกรดของน้ำมันเครื่อง 100% น้ำมันเครื่องจะต้องสามารถเข้าไปหล่อเลี้ยงได้และน้ำมันเครื่องจะต้องถูกเบอร์กับที่คู่มือเขาระบุมาว่าให้ใส่น้ำมันเครื่องเกรดเท่าไหร่ความหนืดเท่าไหร่ค่าความหนืดของน้ำมันเครื่องเนี่ยมีหน่วยเรียกหลายหน่วยไม่เหมือนกันหน่วยก็เหมือนแบบความยาวอ่ะมีเป็นเซนมีเป็นมิลมีเป็นเมตรถูกไหมมีเป็นฟุตแต่หน่วยจริงๆที่เขาใช้วัดกันมาตรฐานสากลอุตสาหกรรมก็คือเซนติสโตกดังนั้นผมจะ compare ให้ดูว่าเซนติสโตกของน้ำมัน flushing มันเท่ากับเท่าไหร่ของน้ำมันเครื่องแล้วคุณจะตกใจมาดูกันเริ่มตัวแรกน้ำมัน flushing ของเชลเซนติสโตกที่40องศาอยู่ที่เลข30ดูนะน้ำมัน flushing ของเชลความหนืดอยู่ที่30เซนติสโตกมันเท่ากับน้ำมันเครื่องเบอร์15เองนะ เห็นป่ะ ที่100องศาปตทจะมีค่าความหนืดอยู่ที่ 4.28 4.28 ตรงนี้นะนี่คือ4กับ7ขึ้นมานิดนึงเลย4ก็คือเทียบเท่ากับเบอร์10เห็นป่ะ ตกใจยังเขากำหนดในคู่มือให้ใส่น้ำมันเครื่องเบอร์30แต่คุณใส่น้ำมันเครื่องลงไปตอนนี้ flushing เนี่ยเบอร์10กับเบอร์15นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงบอกให้สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แค่5ถึง10นาทีและห้ามเร่งถ้าเกิดคุณเร่งการสึกหรอยิ่งเกิดขึ้นดังนั้นเขาถึงไม่กล้าให้คุณเร่งเครื่องยนต์อย่าไปโฟกัสเรื่องว่ายี่ห้อไหนมันสะอาดนี่คือเหตุผลที่อยากให้คุณเข้าใจก่อนว่าโฟกัสที่ความหนืดก่อนสำหรับน้ำยา flushing ในท้องตลาดมีอยู่2แบบคือ1เป็นแกลลอนทั้งแกลลอนแบบนี้ผสมเสร็จมาแล้วเททั้งแกลลอนลงไปในเครื่องยนต์ได้เลยแล้วก็สตาร์ทเครื่อง flush ทิ้งไว้5ทีถ่ายออกนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือหัวเชื้อแบบนี้มาเทลงไปเลยให้ผสมกับน้ำมันเครื่องเก่าแล้วก็ถ่ายออกดังนั้นขั้นตอนการใช้น้ำมันแตกต่างกันชัดเจนซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันว่าแตกต่างขนาดนี้แล้วคุณสมบัติมันเหมือนกันเหรอซึ่งการทดลองรอบ2จะเป็นการทดลองระหว่างน้ำมัน flushing แบบผสมเสร็จกับแบบ concentrate เข้มข้นเพื่อจะดูว่าเมื่อเราเติมน้ำยา flushing ที่เป็นแบบ concentrate เข้มข้นเนี่ยผสมลงไปในน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ยความหนืดของน้ำมันเครื่องมันจะหายไปไหมก็ข้างๆกล่องเขาเขียนไว้ว่า300 ml ใส่ได้7ลิตรถูกป่ะถ้าเกิดผมมีอยู่แค่100ถึง110 ml ก็ใช้อยู่ประมาณ 4.3 ถึง 5 ml อ่ะอยากรู้ไหมว่าไอ้น้ำยา flushing เนี่ยมันเป็นกรดหรือเป็นด่าง โอเคออกมาแล้วผมครับมันจะอยู่ประมาณผมว่าประมาณ 6.5 จะไม่ถึงขนาด 6 ไม่ถึงขนาด 7 เห็นป่ะมันอยู่ระหว่าง2สีนี่เห็นป่ะก็แสดงว่าน้ำยา flushing ตัวนี้ก็เป็นประมาณ 6.5 โอเคปากลับมาให้นี่ฟองเริ่มหายแล้วนะครับผมโอเคก็จะเอานี้ดูดนะ โอเคนี่นะครับก็ดูดมาแล้วนะผมครับประมาณ 4.5 นะนี่นะใส่ลงไปในน้ำมันเครื่องเก่าถูกไหม โอเคเรียบร้อยเติมไปแล้วนะผมครับเดี๋ยวจะคนนิดนึงนะ โอเคเรียบร้อย โอเคนะครับผมกล้องพร้อมนะครับทายกันดูดีว่ามันจะเป็นยังไง3 2 1ไป เป็นไง กระจ่างไหมกับหัวข้อแรกเกี่ยวกับความหนืดตัดสินใจกันเองเรื่องความหนืดว่าความหนืดเท่าไหร่ที่มันควรใช้และความหนืดมีผลกับเครื่องยนต์ของคุณหรือเปล่าผมก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความหนืดมันต่างกับน้ำมันเครื่องขนาดไหนเป็นยังไงลองตัดสินใจกันเองเรื่องนี้ครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับโอเค ลองดู สำหรับหัวข้อที่2คือทดสอบเรื่องการชะล้างความสะอาดผมจะเลือกใช้น้ำยา flushing แบบที่เป็น concentrate เพราะทดลองแล้วรอบแรกว่าน้ำยาแบบนี้เมื่อเติมลงไปในน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ยมันยังทำให้ความหนืดของน้ำมันเครื่องยังมีอยู่เหมือนเดิมผมโฟกัสเรื่องนี้นะบอกแล้วว่าผมกลัวเครื่องพังซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีขายอยู่หลายยี่ห้อนะแต่ถ้าเราหาซื้อได้ตอนนี้ก็คือเป็นของ LIQUIMOLY นะเดี๋ยวมาลองกัน ก็เครื่องตัวนี้น่ามีอายุเกิน 20 ปีแล้วนะซื้อเซียงกงมาตัวนี้เราจะเปิดฝาครอบวาล์วแล้วถ่ายให้ดูข้างในก่อนที่จะ flush นะผมครับเปิดแข้งน้ำมันข้างล่างให้ดูแล้วดูว่าหลังเติมน้ำยา flush ลงไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างสะอาดจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นแค่มายากล เป็นไง20 ปีไม่เคย flush แต่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะก็ไม่ถึงขนาดว่ามีเขม่าเป็นก้อนๆเยอะนะเพราะว่าน้ำมันเครื่องเขาเปลี่ยนปกตินะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเปิดอ่างกันนะผมครับ อ้าว โอเคเดี๋ยวก็ต่อไปอยากรู้ว่าฝักบัวมันจะตันไหมเพราะว่าฝักบัวตันเนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เครื่องพังขอดูก่อนว่าฝักบัวมันเละไหมตัวนี้คันนี้ อ่ะดูหน่อยครับ อันนี้คือฝาครอบฝักบัวใช่ป่ะนนท์
ครับ อันนี้คือตะแกรง
อันนี้คือตัวตะแกรงที่กันพวกเศษตะกอนเข้าไปในตัวดูดพอตะแกรงมันตันแล้วอ่ะน้ำมันมันดูดเข้าไปไม่ได้มันก็คือพังเดี๋ยวเอาไฟส่องหน่อยโอ้โห ก็ถือว่าผมว่าก็ตันไปประมาณสัก 4% ได้ไหมเนี่ยมันอยู่ข้างในตะแกรงนะไม่ออกมันติดอยู่ข้างในเนี่ยคือมันเป็นคราบแบบไม่ใช่แบบเล็กๆนะมันเป็นแบบเป็นเมือกๆอ่ะคือมันเหมือนคราบเขม่าอ่ะอันนี้คือจานครอบอ่ะกล้องดูนะจานครอบมัน โอเคเห็นไหมว่าสกปรกขนาดไหนเดี๋ยวจะประกอบทุกอย่างกลับนะเทน้ำมันเครื่องกลับเข้าที่เดิมประกอบอ่างให้เดิมเดี๋ยวเติมน้ำยา flushing ลงไปแล้วเดี๋ยวดูว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงไงบ้างเดี๋ยวไปดูกัน
ช่างหมด เหลือแต่เรา
อันนี้คือน้ำมันเครื่องเก่าที่ถ่ายออกเพื่อให้แกะแข้งข้างล่างให้ดูนะ เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำยา flushing concentrate ลงไปนะผมครับ flushing แล้วได้เกิดอะไรขึ้นบ้างก็ตามที่ขวดเขาบอกผมครับก็คือ300 ml ต่อ7ลิตรนี่มันเครื่องเท่าไหร่6ลิตรใช่ป่ะ
6 ลิตรประมาณ
ก็คือหมดขวดแหละ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้10นาทีเทสตาร์ทเลย โอเคเริ่มจับเวลาเลยครับ 12:54 นะ เตรียมตัว ได้เวลาแล้ว 3 2 1 ดับ อ้าวติดอันนี้ว่ะ หลังจากที่ flushing เสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกนี่ก็เป็นสภาพน้ำมันเครื่องเก่านะที่อันนี้คือผสมน้ำยา flush นี้นะถูกไหมเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเคยบอกไปแล้วว่าอะไรต้องใช้อะไรของแท้เท่านั้นผมครับถึงแม้ว่าเครื่องเราจะเก่ายังก็ตามเราก็ยังโฟกัสที่คุณภาพของตัวกรองน้ำมันเครื่องอยู่ดีเดี๋ยวจะใส่น้ำมันเครื่องใหม่ลงไปเปลี่ยนกรองเดี๋ยวจะลองสตาร์ท run ให้ดูสักประมาณ10 นาทีแล้วเดี๋ยวมารื้อเครื่องดูทีนึงว่าเครื่องสะอาดขึ้นจริงหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะสะอาดกว่าตอนที่ก่อน flush หรือเปล่าอันนี้ถ่ายสดๆไปเลยนะ ไปไง ก็ถามว่ามันเปลี่ยนแปลงเยอะไหมผมมองว่าไม่เยอะนะแต่ส่วนสปริงเงี้ยเห็นไหมสปริงฝั่งเนี้ยมันขาวขึ้นเลยนะแต่บางจุดที่เป็นสีดำผมคิดว่าเครื่องอ่ะมันโดนเคลือบมาแบบเนี้ย20 กว่าปีแล้วอ่ะคิดดูดิให้มันใสปิ้งเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกอันนี้คือถ่ายทำจริงๆนะผมว่าผมโฟกัสที่ฝักบัวข้างล่างมากกว่าผมอยากรู้ฝักบัวข้างล่างตรงตะแกรงอ่ะมันจะออกไหมคราบฟักมันติดอ่ะคราบเขม่าเดี๋ยวดูข้างล่างกันดีกว่าไป ไหนๆก็ระหว่างรอผมครับพูดหัวข้อได้3เลยแล้วกันหัวข้อมันชื่อเรื่องว่าสีของน้ำมันถูกไหมหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยหลังจาก flush แล้วอะใส่น้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปถ่ายออกมามันต้องใสดินี่นะนี่คือน้ำมันเครื่องที่เพิ่งใส่เข้าไปเมื่อกี้นะ run ไม่ถึง10 นาทีออกมามันก็ดำเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ว่าคุณจะ flush น้ำมันเครื่องยังไงก็ตามมันมีน้ำมันเครื่องเก่าที่มันค้างอยู่ในร่องต่างๆพอใส่น้ำมันใหม่เข้าไปผสมมันก็ดำอยู่ดีดังนั้นความต้องการของลูกค้าที่บอกว่าถ้าเกิด flush แล้วอยากเห็นน้ำมันเครื่องแบบใสกิ๊กเลยผมบอกมันเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือน้ำมันเครื่องที่ดำอ่ะไม่ได้แปลว่ามันเสียมันดำเพราะว่ามันเป็นเขม่าของตัวคราบที่เป็นของเก่าที่มันอยู่เมื่อมันโดนดูดขึ้นไปมันต้องผ่านกรองน้ำมันเครื่องอยู่ดีดังนั้นทุกอย่างที่ผ่านกรองน้ำมันเครื่องไปแล้วมันก็คือน้ำมันเครื่องที่ใช้ได้แน่นอนน้ำมันเครื่องที่เสียมีอยู่แค่ 2-3 เหตุผลก็คือ 1 คือออกซิเดชันคือตั้งแต่วันที่คุณเปิดฝาน้ำมันเครื่องอ่ะพอมันโดนอากาศปุ๊บมันมีอายุประมาณ1ปีที่มันจะเสียดังนั้นน้ำมันเครื่องคุณจะขับหรือไม่ขับก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเปิดจุกแล้วอ่ะมันอยู่ได้แค่1ปีข้อที่2ก็คือ mileage ถ้าเกิดน้ำมันเครื่องเขาเขียนไว้ว่าถ้าเปลี่ยนทุกหมื่นโลก็คือมีอายุแค่หมื่นโลอะไรถึงก่อนแล้วเปลี่ยนก่อนคือ1ปีหรือว่าหมื่นโลก็แล้วแต่ต่อไปความร้อนน้ำมันเครื่องทุกตัวมันมีจุดที่ทนความร้อนอยู่น้ำมันเครื่องที่ไปใส่ในรถแข่งหรือว่าใส่วิ่งในสนามแข่งมันโดนความร้อนสูงมากมันจะหมดอายุของมันเร็วกว่าปกติดังนั้นคุณเห็นว่านักแข่งอ่ะแข่งกันเสร็จเขาจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทิ้งทันทีเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันโดนความร้อนสูงมากแล้วนี่คือ3เหตุผลที่ทำให้น้ำมันเครื่องเสียน้ำมันเครื่องเสียไม่ได้แปลว่าน้ำมันเครื่องที่เป็นสีดำข้อนี้ฝากไว้ด้วยตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะรื้อแผงล่างออกมาให้ดูไม่มีรายการไหนบ้าแบบนี้นะรื้ออีกรอบอ่ะให้รื้อให้ดู นี่เห็นไหมครับว่าน้ำมันเครื่องอ่ะมันเป็นสีดำก็จริงนะคุณป่ะมันมีความใสอยู่ในตัวมันอยู่นะเห็นป่ะนี่คือเพิ่งสตาร์ท10 นาทีเท่านั้นเองนะเดี๋ยวกล้องดูเราอันนี้แบบสดๆนะไม่ได้ดึงออกมานะให้เห็นคาเครื่องเลยคิดว่ามันสะอาดขึ้นไหมพี่คิดว่าสะอาดขึ้นนะแต่ว่าเดี๋ยวขอส่องกับแสงก่อนไหมถ้าเห็นชัดขึ้นน้องคิดว่าไง
อันเนี้ยพี่ใหม่ขาวเลยเนี่ย
เออว่ะอันนี้ออกจริงว่ะตอนแรกมันจะเป็นต้องย้อนกล้องมาดูนะต้องมี footage ใช่ไหมของเก่ามันจะเป็นแบบคราบดำๆหนาๆนี่หายไปเลยนะนี่ออกจริงว่ะอันนี้ออกนะนี่คือไม่ได้แตะมาเลยนะไม่ได้จับอะไรทั้งนั้นนะนี่ออกจากเครื่องมาเลยนะร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคอันนี้ได้ผลจริงว่ะสะอาดจริงคือต้องแยกให้ออกนะว่าอันไหนเป็นคราบน้ำมันอันไหนมันเป็นสิ่งสกปรกอันที่มันเป็นตันรูอยู่เนี่ยมันเป็นแค่คราบน้ำมันมันเกาะเฉยๆนะแต่ถ้าเป็นก้อนๆดำๆตอนแรกมันติดอยู่เป็นก้อนๆเมือกๆอ่ะมันดูดออกไปแล้วคราบฟักอะตรงนี้มันหายหมดเลยคราบตะกันที่มันติดอยู่หนาๆอันนี้คือการทดลองที่ทำให้เห็นจริงๆใช้การทดลองมากกว่า3 ชั่วโมงครับก็พิสูจน์แล้วว่าถ้าเขม่าออกได้จริงๆสำหรับการที่เรา flushing เครื่องยนต์ไปนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสัก 2-3 ครั้ง flushing 1 ทีก็กำลังสวยนะครับ มีผลต่อซีลยางไหมซีลยางส่วนมากมันจะแพ้พวก solvent ที่เป็นสารกัดคุณก็ไปอ่านข้างฉลากเองว่า flushing ยี่ห้อไหนมีสาร solvent เยอะหรือน้อยนะครับ แบ่งเป็น2ประเด็นนะคือรถป้ายแดงกับรถมือ2ถูกปะถ้าเกิดรถป้ายแดงก็เหมือนที่บอกไปว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 2-3 ครั้งค่อย flushing 1ทีแต่สำหรับรถที่เป็นรถมือ2ผมแนะนำว่าคุณไม่รู้เลยไงว่ารถที่คุณซื้อมาเคยทำอะไรมาบ้าง flushing เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเลยทีเดียวให้จบสำหรับรถมือ2มาสรุปผลการทดลองกันนะผมข้อที่1สรุปแล้วน้ำยา flushing ใส่ลงไปแล้วชะล้างได้จริงไหมสะอาดขึ้นจริงไหมข้อนี้ตอบไปเลยว่าสะอาดขึ้นแน่ๆ 100% แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะสะอาดขึ้นขนาดไหนคุณก็ไปเลือกใช้เอาเองว่าคุณอยากใช้ยี่ห้ออะไรการ flushing มันทำให้เกิดการสึกหรอมากขึ้นจริงหรือไม่ในมุมมองของผมจากการทดลองแล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้แบบ concentrate เติมลงไปในน้ำมันเครื่องเก่าผมคิดว่าการสึกหรอไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเบอร์น้ำมันเครื่องยังเป็นเบอร์เดิมอยู่แต่ถ้าเกิดคุณใช้แบบที่เป็นผสมเสร็จค่าความหนืดมันแค่ 10-15 ทั้งต่ำกว่าของเดิมติดรถยนต์เกือบครึ่งหนึ่งผมคิดว่าการสึกหรอมันเกิดขึ้นแน่นอนข้อที่3แล้ว flushing จำเป็นหรือไม่จำเป็นส่วนตัวผมคิดว่ามันเจ๋งนะในวิดีโอคุณเห็นเลยว่าคราบที่อยู่ตรงฝักบัวมันออกหมดเลยนะซึ่งฝักบัวสำคัญมากผมครับฝักบัวตันเมื่อไหร่เครื่องคุณพังแน่นอนเพราะว่าฝักบัวเป็นรูที่ดูดน้ำเครื่องขึ้นไปเลี้ยงเครื่องยนต์ผมครับดังนั้นผมคิดว่าจำเป็นต้องใช้น้ำยา flushing คลิปนี้เราเหนื่อยมากหรอกครับใช้เวลาถ่ายมาประมาณ 9:30 นอ่ะตอนนี้ประมาณเกือบบ่าย 3แล้วลูกน้องไม่ได้กินข้าวเลยบอกว่าคลิปนี้คือเหนื่อยมากๆแต่ว่าที่ทำคลิปนี้ออกมาเพื่ออยากให้ทุกคนหายข้อข้องใจตัวผมด้วยผมอยากรู้แล้วว่าการ flushing อ่ะมันได้ผลจริงหรือไม่จริงวันนี้ทดสอบรู้ด้วยตัวเองแล้วถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ